สวัสดีครับผมเข้มนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับผมจะมาเอ่อเป็นคลิปเขาเรียกว่าเป็นคลิปตอบคำถามแล้วกันเนาะเป็นคลิปตอบคำถามสำหรับคำถามเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอนะเป็นคำถามที่แบบเพื่อนๆถามกันเข้ามาค่อนข้างบ่อยนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะอัดคลิปแล้วก็ตอบให้เลยนะครับเกี่ยวกับการตัดต่อวิดีโอครับผมก็เห็นมีเพื่อนๆหลายๆคนถามกันเข้ามานะครับในเรื่องของเอ่อไม่ว่าจะเป็น ตัดต่อแล้วขอบคลิปดำบ้างหรือว่าเอ่อ Export แล้วซับเอ่อตัวหนังสือไม่ออกไม่ขึ้นมาทำยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะรวบรวมคำถามทั้งหมดนะครับแล้วก็ มาตอบคำถามวันนี้นะครับผมก็มีอยู่ที่ผมคัดมาเนี่ยก็จะมีอยู่ห้าข้อนะครับที่ผม โดนถามค่อนข้างบ่อยเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูที่คำถามแรกกันเลยครับ สำหรับคำถามแรกนะครับคำถามแรกที่เจอบ่อยนะจะเป็นในเรื่องของการ ตัดต่อและเมนูหายเออเมนูหาย หมายความว่าเมนูหายเนี่ยคือสมมติสมมติถ้าผมมาในแถบสีแล้วกันเนาะแถบ ทำสีวิดีโอนะครับแถบ Color นะทีนี้สมมติถ้าผมแบบกดปุ่มอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วมันผิดอ่ะมัน เมนูตรงแถบด้านขวาเนี่ยหายไปเลยนะครับก็คือจะเหลือแบบนี้เนาะ คือสิ่งที่ผมทำเนี่ยเวลาผมหาเมนูไม่เจอหรือว่าผมกดปุ่มคีย์ลัดอะไรก็แล้วแต่แล้วมันเอ่อมันหายไปเนี่ยก็ผมจะทำการรีเซ็ตมันก่อนนะครับผมก็ให้เราเนาะไปที่เอ่อ Windows นะครับแล้วก็ไปที่ Workspace นะครับผมแล้วก็กด Reset to Save Layout นะปึ๊บ อ่า มันก็จะมีแถบเอ่อของเก่าเนี่ยขึ้นมานะครับผมก็คือจะเป็นแถบปกติขึ้นมาเนาะ ทีนี้เอ่อสมมุติถ้าเราทำแล้วมันไม่ขึ้นมาล่ะเออแถบไม่ขึ้นมา ก็ให้เรานับไปที่ Windows อ่ะเดี๋ยวผมขอปิดไปก่อนนะ อ่าโค้ดตัว Lumetri Color ไปก่อนนะครับ ก็ให้เรานะไปที่ Windows แล้วก็ไปเลือก ไอ้แถบที่มันหายไปเนี่ยสมมติเมื่อกี้เนี่ยมันเป็นแถบ Lumetri Color เนาะ ให้เรากดไปครับกดตรง ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงด้านหน้าของ Lumetri Color นะกดคลิกเข้าไปครับปึ้งเห็นไหม แถบมันก็จะขึ้นมานะครับผม ก็คือแต่สำหรับผมเนี่ยคือวิธีง่ายสุดเลยเนี่ยคือถ้าแบบมันแถบหายเนี่ยก็กด Reset เลยครับ Reset เนาะปึ้งแค่นั้นเองคือทุกอย่างเนี่ยมันก็จะกลับมา คงสภาพเดิมสภาพแรกที่ที่มันเปิดโปรแกรมมานะครับผมก็ง่ายๆแค่นี้ครับผมสำหรับวิธีการแก้ปัญหาเมนูหายนะครับผม โอเคผมต่อไปเป็นในเรื่องของการปัญหาขอบจอดำนะครับอันนี้ก็ค่อนข้างเจอบ่อยมากนะครับ <laughs> คือเอ่อเวลาเราเอาคลิปวิดีโอของเราเนี่ยเอามาวางไว้บนไทม์ไลน์ของเราเนาะแล้วก็ไอ้ตรงขอบจอตรงเนี้ยขอบจอของเราเนี่ยมันเป็นสีดำๆแบบนี้นะครับ ดำๆแบบนี้เนาะคือที่มันเป็นสีดำๆเนี่ยเพราะว่า sequence ของเราเนี่ย sequence ของเราเนี่ยสมมติเดี๋ยวผมให้ดูนะ sequence ที่ผมสร้างไว้เนี่ยคือมันเป็น sequence ของ Full เอช ดี นะครับคือเป็น หนึ่งเก้าสองศูนย์คูณหนึ่งศูนย์แปดศูนย์เนาะแต่คือไอ้คลิปวิดีโอที่ผมเอามาวางเนี่ย ขนาดมันเล็กกว่านะครับผมคือคลิปวิดีโอที่ผมเอามาวางเนี่ยขนาดมันแค่ เอ่อ เอช ดี นะครับ หรือว่า เจ็ดสองศูนย์ พี เนาะ ซึ่งพอเราเอาขนาดเล็กๆเนี่ยเอามาวางไว้ใน sequence ใหญ่ๆมันก็จะทำให้มันเกิด ขอบดำๆแบบนี้ขึ้นมานะครับผม ทีนี้เวลามันเกิดขอบดำๆแบบนี้ขึ้นมาเนี่ย ก็ให้เรานะครับไม่ต้องตกใจนะครับผม <laughs> ก็เราคลิกไปที่คลิปวิดีโอที่เราลากเอามาวางไว้บนไทม์ไลน์ของเราเนาะ แล้วก็ไปที่ Effect Control นะครับ Effect Control นะ ด้านบนซ้ายมือนะครับผม หรือถ้าใครหาไม่เจอก็ไปที่โหมด Edit ก็ได้ครับ แล้วก็ไปที่ Effect Control ด้านซ้ายมือนะ ทีนี้เพื่อนๆจะสังเกตตรง Scale นะครับ Scale เนี่ยให้เราทำการ ปรับขยายครับผม ขยายให้มันเต็มจอนะครับ เห็นไหมให้มันเต็มจอขึ้นมาแบบนี้ ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ อ่ะแค่นี้เองครับผมสำหรับ วิธีการแก้ปัญหาขอบจอดำเนาะซึ่งอันนี้ในทางกลับกันสมมติถ้าแบบเราสร้าง sequence เป็นอย่างอันเนี้ยเป็น Full เอช ดี เนาะสมมติถ้าผมเอาไฟล์ที่เป็น โฟร์ เค มาใส่ล่ะ คือสมมติถ้าผมเอาไฟล์ที่เป็น โฟร์ เค มามาใส่เนี่ย <laughs> ไม่ใช่เอามาใส่เนี่ยคือพอใส่ปุ๊บคือไฟล์ โฟร์ เค เนี่ยมันจะอันนี้จำลองนะคือไฟล์ โฟร์ เค เนี่ยมันจะแบบใหญ่จนแบบมันจะล้นขอบครับผมคือสมมติถ้าเราสังเกตขอบดีๆนะ ขอบวิดีโอของเราเนี่ยมันจะล้นครับให้ดูอ่าเห็นไหมให้ดูนะคืออันนี้ในกรณีที่ไฟล์ที่เราเอามาลงเนี่ยมันเป็น โฟร์ เค แล้ว sequence ของเราเนี่ยมันเป็น Full เอช ดี นะก็คือมันก็จะเป็น ขอบล้นครับก็คือเหมือนกันสมมติถ้าขอบล้นเนี่ยเราก็ทำการ scale down มันลงไปครับผมเห็นไหม scale down มันลงไปแบบนี้ครับแค่นั้นเองก็คือ scale up scale down แล้วแต่ว่าขนาดวิดีโอของเราเนี่ย มันจะเป็นขนาดเล็กกว่าหรือขนาดใหญ่กว่านั่นเองครับผมก็ปรับตรงสเกลตรง แถบของ Effect Control นะแค่นี้เองครับผม โอเคครับผมสำหรับคำถามอันถัดไปนะครับที่เจอบ่อยมากๆเหมือนกันนะครับจะเป็นในเรื่องของการเอ่อ export แล้ว caption ไม่ขึ้นหรือว่า subtitle เนี่ยมันไม่ขึ้นนะครับทำยังไงโอเคก่อนอื่นเอ่อเดี๋ยวก่อนอื่นถ้าใครอยากจะทำ subtitle เนี่ย หรือว่า caption เนี่ยก็ให้เข้าไปดูที่คลิป เอ่อคลิปของผมได้เนาะคลิปที่ผมสอนเอาไว้นะครับผมชื่อว่าทำ subtitle ง่ายๆนะเอ่อเพียงห้านาทีนะครับผมก็โอเคสมมติถ้าใครทำตามอันนี้แล้วเนี่ยเวลา export เนี่ย เอ่อมันไม่มีซับออกมาในวิดีโอเนี่ยทำยังไงนะครับผมโอเคสมมติอันนี้สมมติเนาะสมมติ อ่าอันนี้ผมทำ subtitle เสร็จแล้วนะสวัสดีครับผมคิมครับอันนี้เป็นพี่ชายของผมเนาะโอเคขั้นตอนเนี่ยก็ให้เราไปที่ไฟล์แล้วก็ Export เหมือนเดิมเลยก็คือเหมือน Export อ่าวิดีโอทั่วไปนะครับผม แล้วก็ไปที่ Media เนาะ ทีนี้ก่อนที่เราจะ Export เนี่ยพอเราตั้งค่าการ Export เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วเนี่ยทีนี้ก่อนที่เราจะ Export เนี่ยให้เรานะครับไปที่ตรงแถบ Caption ด้วยนะครับผม Caption นะตรงนี้นะครับจากนั้นตรง Export Option เนี่ยให้เรานะครับตอนแรกเนี่ยมันอาจจะเป็น none อยู่เนาะให้เรานะครับเปลี่ยนเป็น burn caption into video นะครับผมปึ้ง แค่นี้เองครับผมแล้วก็กด export ได้เลยแค่นี้ caption ของเราก็จะเข้ามาอยู่ในวิดีโอของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคผมสำหรับคำถามอันต่อไปที่โดนถามเข้ามาบ่อยนะครับ จะเป็นในเรื่องของการ ทำ fade หรือว่าทำคือแบบเหมือนให้วิดีโอเนี่ยมันค่อยๆจากมืดเนี่ยค่อยๆสว่างมานะครับผมเหมือนแบบค่อยๆ fade เข้ามาที่วิดีโอของเราเนาะก็คือผมก็จะใช้เป็นเอฟเฟกต์ชื่อว่า Cross Dissolve นะครับผม ให้เราเนาะไปที่เอฟเฟกต์นะครับ จากนั้น ไปที่ Video Transition นะครับ แล้วก็ไปที่ Dissolve นะครับ จากนั้นก็ใช้ Cross Dissolve อย่างเงี้ย ลากเอามาวางไว้ด้านหน้าของคลิปวิดีโอของเราแค่นั้นเองครับผม เดี๋ยวลองเล่นดูนะ
ถ้าจะซื้อคอนโดหรูนะ
เห็นไหมเดี๋ยวผมขอปิดเสียงก่อน เห็นไหมมันก็จะเป็นแบบ ค่อยๆดำแล้วก็ค่อยๆ fade ขึ้นมานะครับผม โอเคผมต่อไปเป็นคำถามที่เจอบ่อยก็คือต่อเนื่องมาจาก fade วิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับผมก็คือตอนแรกเนี่ยเราทำ fade วิดีโอเสร็จแล้วเนาะทีเนี้ย สมมุติถ้าเราอยากจะทำ fade audio ด้วยล่ะทำยังไงนะครับผมก็คำถามนี้ก็จะเจอบ่อยเหมือนกันนะครับ คือการทำ fade audio เนาะหรือว่าทำให้เสียงเพลงเนี่ยมันค่อยๆจากเบาๆเนี่ยค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะครับผมทีนี้ให้เรานะครับไปที่ ตัวเอฟเฟกเหมือนเดิมเป็นตัวเอฟเฟกนะแล้วก็ไปที่โหมดของ audio transition นะครับ แล้วก็ไปที่โหมดของ cross fade เนาะแล้วก็ไปที่ constant gain นะครับ constant gain นะแล้วก็ลากเอามาวางไว้ ตรงด้านใต้ของ คลิปเสียงได้เลยนะครับ ไม่ไม่ใช่ด้านใต้ดิ ก็คือเอาวางไว้ตรงเสียงโดยตรงนั่นเองนะครับผมปึ้งอ่า
ถ้าจะซื้อคอนโดหรูนะครับ
เห็นไหม
ถ้าจะซื้อคอนโดหรู นะครับต้องซื้อคอนโดหรูนะครับต้องซื้อ
เห็นไหมคือพอเราเอาใส่ปุ๊บเนี่ยเสียง คนพูดเนี่ยหรือว่าเสียงเพลงแต่คือส่วนใหญ่ที่เอาไว้ใช้เนี่ยก็จะเป็นใช้ในส่วนของ พวกเสียงเพลงซะส่วนใหญ่นะครับผมก็คือพอใส่ปุ๊บ
ถ้าจะซื้อคอนโดหรูนะครับต้อง
เห็นไหมเสียงก็จะแบบค่อยๆ fade ขึ้นมานะครับผมแค่นั้นเองโอเคอันนี้เป็น fade เข้าเนาะทีนี้สมมติถ้าเราอยากจะ fade ตอนปิดคลิปล่ะปิดคลิปก็ ผมจะใช้เป็น exponential fade นะครับผม exponential fade เนาะเอามาใส่ไว้ตรง ท้ายของคลิปเสียงได้เลยนะครับผมแค่นั้นเอง
เนี่ยซื้อได้นะครับแต่ต้องดูราคานะโอเคขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็เจอกัน
ปุ๊บพอเราเอาสายไปแล้วเนี่ยเสียงเพลงหรือว่าเสียงพูดของเราเนี่ยก็จะค่อยๆ fade จนสนิทดับมืดสนิทเงียบไปเลยแค่นั้นเองครับผมก็มีเพียงเท่านี้เนาะสำหรับการทำ fade audio นะครับ fade in กับ fade out นะครับก็จะใช้เป็น constant gain เป็นตัวเริ่มต้นนะครับแล้วก็ exponential fade เป็นตัวตบปิดท้ายนะครับผมแค่นี้เองเสร็จเรียบร้อยครับโอเคผมก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมว่าเพื่อนๆจะชอบแล้วก็ได้ประโยชน์กันทุกคนนะครับผมแล้วก็ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมอีกเนี่ยก็คอมเมนต์เอาที่ด้านใต้คลิปนี้นะครับแต่ผมอาจจะตอบช้าหน่อยนะหรือว่าไลน์แอดก็ได้นะครับผมแต่ผมก็อาจจะตอบช้าหน่อยเหมือนกันแหละเนาะก็ยังไงก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับที่ผมอาจจะตอบช้าไปบ้างนะครับผมก็ยังไง คอมเมนต์หรือว่าไลน์ทักมาก็ได้นะครับยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ